สวัสดีทุกคน วันนี้วันที่ 27 มกราคม 2569 เนาะ เราอยู่ที่บริเวณหน้าวัด หัวงิ้ว ตำบลเนินมะกอกนะทุกคนนะ อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ เขามีงานเป็นงานบุญ รานสู่ขวัญข้าวนะทุกคนนะ หรืองานบุญเดือนสาม เป็นประเพณีของประเทศไทยที่มีหลักคือศาสนาพุทธนะ เป็นการ ขอขมาและขอพร ต่อพระแม่โพธิ์ศพอะทุกคน ถ้าขอขมาและขอพรต่อพระแม่ธรณีก็คือการพิธีปลง พระแม่ธรณีหรือ ขอพรแล้วก็ขอขมาต่อพระแม่ธรณี ถ้าขอขมาต่อพระแม่คงคา แล้วก็ขอพรก็คือ งานลอยกระทงวันเพ็ญเดือน 12นะทุกคน ภาคกลางก็จะชื่ออย่างนี้เนี่ยทุกคนในย่านนี้ เป็นงานบุญกลางลานสู่ขวัญนะ หรือบุญเดือนสามทุกคน ถ้าเป็นภาคอีสานก็จะเป็น งานกุมข้าวใหญ่ทุกคน นี่สีฝัดทุกคน เมื่อนวดเป็นเมล็ดข้าวแล้วจะมีฟาง ผงฟางติดมา เขาก็จะมาใส่สีฝัดทุกคน เอาข้าวใส่ไปข้างบนเนี้ย แล้วก็ทำการหมุน ฟางข้าวก็จะออกมาจากตรงนี้นะทุกคนนะ แล้วเม็ดข้าวก็จะไหลลงไป เขากำลังทำขวัญข้าวกันนะทุกคนนะ
เราก็มาสมโภชกันสักหน่อยเอาแม่จ๋าพ่อแม่พี่น้อง ที่มาพบน้องยาวเกี่ยวข้าวอยู่กลางนาที่ก็ถามแก้วตา น้องจ๋าชื่ออะไรช่วยเกี่ยวข้าวด้วยคนหน้ามนต์ละเอียดไว้ที่เป็นนกบ้านไกลก็ฝากหัวใจ จับจอง เหลือบช้างจองมือเดินเธอคนควายบอกนาคงอะไรอายก็อายก็มือคน เกือบสิ้นใจ ขอเสียงนางรำหน่อยเร็ว
รู้สึกว่านางรำจะเดินเซนิดๆทุกคน ไม่รู้ว่าเซเพราะว่าลวดลายการรำหรือเปล่า
แววเสียงว่า มีแรงวัน ก็จับกิ่งว่า ส่วนนกกระทา จับต้นอ่อน นกกระทุง ก็จับต้นอ่อนใต้ต้นกระท้อนมีแต่นก กระทา แก้วกระริง จับกิ่ง ที่ต้นแก้ว
นี้ดันไปจบ3รอบนะครับเหลืออีก1รอบเดี๋ยวแหล่นอกไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับผม
เวทีของดนตรีวันนี้ ฟิวเจอร์แบนด์นะ ฟิวเจอร์แบนด์ ขอให้ทุกคน มีความสุขสุขภาพแข็งแรง กุศลหนุนบุญรักษาโอกาสหน้าพบกันใหม่ วันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ